ในซีนนี้ต้องการอะไร
เรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกที่มินแสดงคู่กับเวีย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง วิพากษ์วิจารณ์เมาส์ถึง
<laughs>
เวียร์ ศุกลวัฒน์ให้เราได้ฟัง
พี่เวียค่ะพี่เวียก็จะเป็นจริงๆแล้วเป็นคนขอนแก่นเหมือนกันค่ะเป็นคนขอนแก่นใช่แล้วก็เป็น
เป็นคนบ้านเดียวกันค่ะ รู้สึกว่าคนขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนี่เป็นหน้าตาดี
เออไม่หรอกค่ะก็
หลากหลายโตโน่ก็ขอนแก่นเหมือนกัน
ใช่ มีโตโน่มีลิศณเดชน์พี่เวียมินพี่โลม
ณเดชน์ โอ้ตา โอ้โหเยอะมาก
เยอะค่ะเยอะเยอะมากก็ไปไหนก็จะว่าวอีสานกันตอบใช่โต้ตอบกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เยอะมาก กันสุดฤทธิ์ ค่ะ อ่ะพี่เวียเป็นยังไงบ้างในกองถ่ายเป็นพี่เลี้ยงที่ดีไหมหรือว่ากลั่นแกล้งเราสารพัด
<laughs> พี่เวียเหรอพี่เวียก็จะชอบว่ามินโซนพี่เวียก็จะมินโซนเพราะว่า
character มินหนูไม่น่าซนเลย
มีบ้างค่ะมีบ้างมีบ้างบางอารมณ์เพราะว่าจริงๆแล้วมินก็เป็นน้องสาวคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยมีพี่ชายคนหนึ่งซึ่งพี่ชายมินก็เป็นเพื่อนกับพี่เวียสมัยที่อยู่มัธยม
มีบ้าง ค่ะ ต้องบอกนะท่านผู้ชมพี่ชายของน้องมินหน้าตาดีทีเดียวหล่อมากค่ะ
<laughs> อุ้ยถ้าพี่ชายฟังอยู่บ้านป่านนี้ลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยแล้วเลยค่ะยังไงต่อแล้วคะ
ใช่ ก็สนิทกับพี่เวียอยู่แล้วไงคะแล้วก็พี่ชายมินก็เลยเหมือนกับว่าก็รู้จักพี่เวียแล้วพี่เวียก็เวลาเจอกันแรกๆเงี้ยร่วมงานกันแรกๆมินก็จะเกรงๆนิดนึงเพราะว่าพี่เวียเขาซุปตาร์มาก
เป็นพระเอกนะอันดับหนึ่งของช่อง7เลยนะ
<laughs> เป็นพระเอกอันดับ ใช่อันดับต้นๆแล้วเราก็จะรู้สึกเกรงเราก็จะแต่ด้วยความที่เรารู้ว่าเขาเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วเราก็ขี้เล่นด้วยเราก็เลยแบบพยายามชวนเล่นแล้วก็ชวนคุยแรกๆก็ไม่รู้จะคุยอะไรก็คุยเรื่องพี่ชายก็จะแบบว่าอ้าวสมัยนู้นเป็นยังไงเพราะว่ามินกับพี่เวียอายุห่างกันค่อนข้างพอสมควรเหมือนกับว่าประมาณ
ค่ะ แจ้งว่าเบียแก่หนูยังเด็กอยู่
<laughs> ไม่ใช่คือเหมือนกับว่าช่วงที่มินเข้าม.1พี่เวียก็เข้าปีหนึ่งคือแบบจริงๆอยู่โรงเรียนเดียวกันไงคะแต่ว่าแกปวัยมันไม่ทันมันไม่ทันกันใช่ก็เลยเหมือนไม่รู้จักกันพี่เวียก็เลยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยตั้งแต่อยู่ขอนแก่น
ค่ะ ห่างช่วงค่ะ
ใช่จนพี่เวียเข้าวงการก็รู้ว่าคนนี้เป็นคนขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้เป็นพระเอกที่หล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พอมาเจอกันก็พี่เวียก็ขี้อำขี้อำขี้แกล้ง
ค่ะ เขาจะอำหนูเรื่องอะไรบ้างคะมิน
ชอบ เขาจะชอบแกล้งโวยวายแบบว่าหลายเรื่องแล้วนะเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะไม่รู้มุมกล้องเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่แหละจะได้อยู่หรือจะได้ไปก็เดี๋ยวปวดออกตามอะไรการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแกล้งแต่
เออ เขาแกล้งจริงจังหรือว่าลักษณะแบบว่าที่เล่นทีจริงโดยที่แบบเราก็รู้ว่าเขาแกล้งจริง
แกล้งจริงแกล้งบางทีเราก็แอบแบบพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
พูดเล่น
<laughs> แล้วก็แบบ
แอบนอยเหมือนกันนะแอบ
แอบน้อยบางทีแอบน้อยจนหลังๆก็ชินหลังๆก็พี่เวียขี้แกล้งมากแล้วก็จะชอบพูด
เอาเถอะจะว่าจะอะไรก็พูดไปจะบ่นจะอะไรก็ว่าไป
ใช่จะว่าอะไรก็ตามสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีชอบตดพี่เวีย <laughs> ชอบตดชอบเลยชอบแบบซ้อมๆใช่แต่อันนี้พี่เวียยอมรับพี่เวียเขายอมรับเขาภูมิใจมาก
หมายถึงว่าใส่เราด้วยป่ะคะ ยอมรับ ภูมิใจมาก
ภูมิใจมากเวลาเขาได้บอกใครๆว่า ฉันตดฉันเลยในกองนี่ happy มาก
ฉันตดใส่น้องมินไปแล้วฉัน happy ฉันเรอใส่
ใช่พี่เวียเขาจะชอบแบบเหมือนซ้อมบทอยู่นะเงียบๆหน้านิ่งหน้านิ่งมากแล้วก็จะแบบอยู่ที่ก็ปุดออกมาแล้วก็จะพี่เวียอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เวียก็จะ ซ้อมบทต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะไม่แคร์
หน้านิ่งมากเฉย
หน้านิ่งมากเขาเป็นตลกหน้านิ่งค่ะพี่เวีย
ๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องอายน้องหรือว่าในกองถ่าย
เออไม่เลย ภูมิใจ
ภูมิใจมากที่ได้ตดใส่
ภูมิใจมาก
เออดีนะเจ๋งนะเนี่ยพี่ว่าบอกว่าเป็น character ที่หาตัวจับได้ยากนะ
ค่ะจริงๆเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงมาก
สูงมาก
ใช่
อ่ะเรื่องอื่นนะในฐานะที่เขาแสดงละครมาก่อนอยู่ในวงการมานานกว่าเราเขามีแบบสอนเทคนิคหรือว่าบอกวิธีการหรือว่าการวางตัวในวงการบันเทิงให้เราทราบบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ พี่เวียเขาก็จะเป็นคนชิลๆเขาเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงมาก
คือเอาตัวให้รอดก่อน
ใช่คือเขาจะบอกเราว่าแบบ เหมือนกับว่าชีวิตคนเรามันสั้นน่ะอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะคือจริงๆการอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็คือการเป็นตัวของเราเองแค่อาจจะต้องมีมารยาทนิดนึงเวลาออกสื่อแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือตัวตนของเราก็ยังต้องคงอยู่ไว้เพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยเราก็ทำด้วยใจแล้วก็มีความสุขกับการกระทำของเราเราก็จะอยู่ได้นานเพราะเราก็ไม่ต้อง
อืม
แกล้งทำเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พี่เวียก็จะเป็นตัวของตัวเองมาก
อืม มาก
มากมากพูดภาษาอีสานแล้วอย่างมินเนี่ยเวลาไปกองเนี่ยมินก็จะชอบเอาแจ่วบองไปเป็นอาหารโปรดปรานของมิน
อืม หมายถึงว่ามินทำเองหรือว่าคุณแม่ทำ
ไม่เป็นอาหารที่ซื้อมาจากขอนแก่น import มาจากขอนแก่น
เออ
<laughs> ใช่ก็จะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามินก็แล้วคนในกองก็จะเป็นคนอีสานซะส่วนใหญ่
ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชม ค่ะ
ใช่มินก็จะเอาเข้าไปในกองแล้วก็เอาไปวางไว้เป็นกระปุกกระปุกกระปุกเลยว่านี่กินด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะแบบมากินพี่เวียบางทีก็จะชอบแกล้งอีอะไรอย่าเหม็นจังเลยต้องบอกก่อนว่าแจ่วบองคือปลาร้าทรงเครื่องอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าจะแซ่บๆหน่อย
อืม ค่ะ อืม มาเห็นว่าเฮ้ยเอาอะไรมาแต่แอบกิน
ไม่แอบอ่ะก็เขาแกล้งไงเขาแบบอุ้ยอะไรอะเหม็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยสักพักก็ไปหยิบข้าวเหนียวมาแล้วก็จิ้มคำเบลเลอร์เลยก็หยิบเข้าปากนี่ก็
ค่ะแก อ
อะไรอย่างเงี้ยชอบแบบชอบแกล้ง
ื ม ตลอดเวลาจะเป็นแบบนี้
ตลอดเวลาแล้วก็จะมี